สวัสดีครับผมอนุชานะครับมอนิเตอร์วันนี้ครับขออนุญาตลูกค้าทุกท่านนะครับรวมถึง เอฟ ซี ผู้ติดตามนะครับสินค้าล็อกใหม่นะครับเข้ามาถึงร้านเป็นที่แล้วนะครับสำหรับรายการนี้ก็เป็นชุดที่สองนะครับที่จะเข้ามานะครับเดี๋ยวมาสักท้ายเดือนมีนาคมผมก็จะพยายามหาสินค้าเนี่ยมาเติมเต็มให้ทุกท่านได้รับชมอีกทีหนึ่งนะครับวันนี้นะครับจะเป็นรถขุดนะครับยี่ห้อไหนรุ่นไหนนะครับเพื่อไม่ให้การเสียเวลานะครับเชิญทุกท่านไปรับชมพร้อมกันไปกันเลย เอาละครับสำหรับชุดที่สองเรานะครับก็เป็นโคมัสุนะครับ พี ซี ห้าสิบ ยู ยู สองนะครับก็สำหรับรายการนี้ก็เป็นรถขนาดห้าตันนะครับที่มีความนิยมในระดับหนึ่งครับของทางร้านเรานะครับตัวนี้ครับเราก็จะมีการเงื่อนไขเนี่ยมีการทำสีเช็คระบบรั่วซึมเปลี่ยนถ่ายของเหลวนะครับแล้วก็มีเก็บรายละเอียดพร้อมๆนะครับแล้วก็อยู่ที่ลูกค้าเนี่ยจะตัดสินใจแบบไหนนะครับมีการจัดส่งให้เพียบพร้อมนะครับแล้วก็รวมไปถึงคือรวมแว็กรวมภาษีแล้วไอผมมีสอง choice ให้เลือกนะครับสำหรับสินค้ารายการนี้ลูกค้านะครับคือที่ต้องการแบบเป็นรถตู้แอร์พร้อมๆนะครับมีตู้พร้อมแอร์ทำสีเช็คระบบพร้อมๆเนี่ยผมเสนออยู่ที่ หกแสนสองหมื่น บาทนะครับสำหรับในกรณีนะครับคือลูกค้าเนี่ยที่ไม่ต้องการตู้แอร์แต่ต้องการเป็นรูปแบบหลังคาแทนนะครับราคาผมก็จะเสนออยู่ที่ ห้าแสนห้าหมื่น บาทนะครับคือสอง choice นี้ก็แล้วแต่ลูกค้าว่าต้องการตู้แอร์หรือเป็นรูปแบบหลังคาดีนะครับซึ่งนะครับคือทั้งสอง choice นี้เราก็จะมีเก็บในรูปแบบเดียวกันนะครับมีทำสีใช้ระบบนะครับคือเก็บรายละเอียดทั่วทั้งคันนะครับบริการจัดส่งฟรีของแถมอีกมากมายนะครับรวมไปถึงพวกรวมแว็กรวมภาษีเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับล็อกนี้นะครับคือสิ่งลูกค้าทุกท่านเนี่ยอาจจะมองว่าทำไมล็อกนี้ทำไมเข้ามาน้อยจังนะครับจริงๆผมก็ยอมรับว่ามันน้อยจริงๆนะครับแต่ผมก็จะพยายามเติมเต็มมาให้นะครับช่วงประมาณสักปลายเดือนมีนาคมก็เหลืออีกเวลาเพียงแค่สองทิปสองสัปดาห์สามสัปดาห์ไม่เกินนี้นะครับเราจะมีชุดใหม่นะครับเข้ามาเพิ่มเติมอีกผมก็ยังการันตีไม่ได้นะครับว่าจะมีรถขุดรุ่นและยี่ห้อไหนนะครับเดี๋ยวถึงเวลาจริงเดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับจะถูกใจท่านผู้ชมหรือเปล่าหรือยังไงก็ว่าไปนะครับแต่ต้องบอกนิดนึงว่าในช่วงเวลานี้นะครับคือสินค้าเนี่ยมันไม่ได้เอาเข้ายากหรอกครับแต่บางครั้งนะครับคือสินค้าผมมาปุ๊บเนี่ยมันจะมีการแบบอ่าเหมือนคล้ายแบบทำไม่ทันขายนะครับรถมันก็เลยคาร้านอยู่เยอะนะครับทำให้พื้นที่ในการเก็บรถเนี่ยมันไม่เพียงพอนะครับผมก็เลยแบบมีการแบบเบาที่จะจับรถเข้ามามากขึ้นนะครับเพราะมันอัดแน่นเต็มร้านไปหมดแล้วรถมันระบายไม่ทันนะครับก็อย่างที่ผมบอกว่าบางครั้งเนี่ยคือที่ผมปิดรับออเดอร์นะปิดรับจองนะก็เป็นเพราะว่าเราต้องการเคลียร์รถในร้านเนี่ยออกให้หมดนะครับคือเพื่อต้องการมีพื้นที่เนี่ยในการรองรับสต็อกสินค้าเพิ่มเติมเข้ามาใหม่ นะครับแล้วร้านผมเนี่ยเป็นร้านที่ขายรถแบบตกแต่งเรียบร้อยนะครับมีมาตรฐานเดียวนะครับคือจะไม่มีสองมาตรฐานสองมาตรฐานหมายถึงแบบขายเดิมๆตามสภาพได้ไหมอะไรไหมคือผมไม่ได้ขายแบบนั้นนะครับมีลูกค้าหลายคนนะครับคือจะขอซื้อเดิมแต่ผมไม่ได้ขายนะครับเพราะหลักๆเนี่ยทางร้านผมเนี่ยคือจะเน้นแต่สินค้าที่แบบขายแบบด้วยผลงานนะครับเก็บงานให้มันพร้อมนะครับเหมือนคล้ายแบบแบบเราเราขายบริการเกี่ยวเรื่องอ่าผลงานอะไรเงี้ยมากกว่าทำให้รถเนี่ยมันดูดีนะครับคือแบบมีชื่อติดหูติดอะไรเงี้ยคือผมต้องการแบบต้องการชื่อเสียงตรงนั้นมากกว่านะครับคือมากกว่าที่จะขายเดิมๆตามสภาพเพื่อเงินหมุนเวียนไปได้เร็วคือผมไม่เน้นตรงนั้น นะครับเราเน้นแบบว่าสินค้าออกไปแล้วรู้สึกว่าลูกค้า happy พูดปากต่อปากว่าร้านนี้ดีนะร้านนู้นดีนะอะไรเงี้ยเราเน้นอย่างนั้นมากกว่า นะครับสำหรับล็อกใหม่เนี่ยก็อย่างที่ผมได้แจ้งเตือนไว้นะครับคือมันจะเข้าอีกทีก็มาสักช่วงปลายเดือนนะครับไปปลายเดือนมีนาคมก็จะมีล็อกใหม่เข้ามาทยอยเข้ามาน่าจะมาสักอีกสักสามสัปดาห์ไม่เกินสี่สัปดาห์นะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมอนุชานะครับลุงเตอร์ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับ
Kick.